สองห้าห้าเจ็ด เรื่อง แต่งตั้งคณะกรรมการนโยบายการจัดการปัญหาแรงงานต่างด้าว เพื่อให้การบริหารราชการของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ในการแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าวทั้งระบบ เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เกิดการบูรณาการ ลดผลกระทบต่อด้านเศรษฐกิจและสังคม ครอบคลุมทั้งการแก้ปัญหาแรงงานต่างด้าวในพื้นที่ชายแดน แบบมาเช้าเย็นกลับ แรงงานตามฤดูกาล แรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมือง ที่ได้รับอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราว และแรงงานต่างด้าวประเภทอื่นๆคณะรักษาความสงบแห่งชาติ จึงมีคำสั่ง ดังต่อไปนี้ หนึ่ง แต่งตั้งคณะกรรมการนโยบายการจัดการปัญหาแรงงานต่างด้าวหรือกนร ประกอบด้วย หนึ่งจุดหนึ่ง รองหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ และหัวหน้าฝ่ายความมั่นคง คณะรักษาความสงบแห่งชาติ ประธานกรรมการ หนึ่งจุดสอง ปลัดกระทรวงแรงงาน รองประธานกรรมการ หนึ่งจุดสาม ปลัดกระทรวงกลาโหม กรรมการ หนึ่งจุดสี่ ปลัดกระทรวงมหาดไทยกรรมการ หนึ่งจุดห้า ปลัดกระทรวงการคลังกรรมการ หนึ่งจุดหก ปลัดกระทรวงการต่างประเทศ กรรมการ หนึ่งจุดเจ็ด ปลัดกระทรวงยุติธรรมกรรมการ หนึ่งจุดแปด ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กรรมการ หนึ่งจุดเก้า ปลัดกระทรวงสาธารณสุขกรรมการ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ปลัดกระทรวงศึกษาธิการกรรมการ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรรมการ หนึ่งจุดหนึ่งสอง ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมกรรมการ หนึ่งจุดหนึ่งสาม ผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติกรรมการ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณกรรมการ หนึ่งจุดหนึ่งห้า เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติกรรมการ หนึ่งจุดหนึ่งหก เลขาธิการคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติกรรมการ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ผู้บัญชาการทหารบกกรรมการ หนึ่งจุดหนึ่งแปด ผู้บัญชาการทหารเรือกรรมการ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ผู้บัญชาการทหารอากาศกรรมการ หนึ่งจุดสองศูนย์ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกรรมการ หนึ่งจุดสองหนึ่ง เลขาธิการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรกรรมการ หนึ่งจุดสองสอง อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์กรรมการ หนึ่งจุดสองสาม เสนาธิการทหาร กรรมการและเลขานุการ หนึ่งจุดสองสี่ เจ้ากรมยุทธการทหาร กรรมการ และผู้ช่วยเลขานุการ หนึ่งจุดสองห้า อธิบดีกรมการจัดหางาน กรรมการ และผู้ช่วยเลขานุการ สอง ให้คณะกรรมการมีอำนาจหน้าที่ดังนี้ สองจุดหนึ่ง เสนอแนะนโยบาย มาตรการ และแนวทางการดำเนินการแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าวทั้งระบบ ต่อคณะรักษาความสงบแห่งชาติ สองจุดสอง อำนวยการกำกับดูแล ติดตามผล การดำเนินการตามนโยบายการแก้ปัญหาแรงงานต่างด้าว และรายงานผลต่อคณะรักษาความสงบแห่งชาติ สองจุดสาม พิจารณาให้ความเห็นชอบแผนงานโครงการ และมาตรการที่เกี่ยวข้อง ก่อนนำเสนอคณะรักษาความสงบแห่งชาติ สองจุดสี่ พิจารณาสนับสนุนให้ทบทวนกฎหมาย ระเบียบปฏิบัติ และมติคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง ให้สามารถส่งเสริม และสนับสนุนการปฏิบัติงานให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น สองจุดห้า แต่งตั้งคณะอนุกรรมการและคณะทำงานเพื่อช่วยเหลือการปฏิบัติงานได้ตามความจำเป็น สองจุดหก ปฏิบัติหน้าที่อื่น ตามที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติมอบหมาย สาม คณะกรรมการตามคำสั่งนี้ สามารถยุบเลิก หรือปรับปรุงองค์ประกอบ และอำนาจหน้าที่ได้ตามความเหมาะสม เมื่อสถานการณ์บ้านเมืองเข้าสู่ภาวะปกติ หรือมีคณะรัฐมนตรีบริหารราชการแผ่นดินแล้ว ทั้งนี้ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สั่งณวันที่สิบมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ